ครับสวัสดีครับผมพอกันแล้วครับก้อนคำอิสานบ้านแมด เมื่อนี้วันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนหกสิบสามครับ เดี๋ยวเมื่อนี้ผมสิพาพี่น้องมาเยี่ยมชมไอ้ อู่พ่อเจริญพัฒนาของเฮียตุ้ยกับเจลี่ครับ อยู่ไอ้ บ้านวังปากบุง ตำบลพระธาตุอำเภอเชียงขวัญครับ เอาไปชมเลยครับผมเดี๋ยวผมสิพาไปชมครับว่า เมื่อนี้เจ้าของไอ้อู่เพิ่นมาพร้อมครับเฮียตุ้ยกับเจลี่ครับ เดี๋ยวผมสิพาไปชมเลยครับ เพราะเพิ่นก็ได้มาตั้งไอ้ อู่ไอ้ชั่วข้าวอยู่พี่ครับ ครับนี่ละไอ้ อันนี้เพิ่นก็มีรถแมคโครพร้อมครับให้บริการพร้อม แต่ว่ารถเกี่ยวเขานี่ เพิ่นไปเกี่ยวอยู่เด้อครับนี่คันหนึ่ง ไอ้ผู้คันที่สองครับ อันอยู่ฟังทั้งปุ่นคันที่สามครับ อาปาครับเดี๋ยวผมสิพาไปชมครับ อันนี้ก็มีรถแมคโครบริการครับ อันนี้ก็มีรถสิบล้อน้ำครับสิบล้อขนส่ง ขนส่งไอ้ รถเกี่ยวเข่าพร้อมครับ เพิ่นมีบริการพร้อมครับ ส่งรถเกี่ยวเข่ารถ นี่นะครับเอาครับตามมาครับ เจ๊สวัสดีครับ นี่นะครับนี่นะครับเจลี่ครับเจ้าของอูพ่อเจริญพัฒนาครับ เพิ่นกำลังเฮ็ดกับเขาวอยู่นะครับเจเพิ่นนี่นะครับ นี่นะครับนี่นะเพิ่นกำลังทอดปลาอยู่ครับ ทอดปลาดุกนี่นะครับเจเพิ่นตัวจริงเลยครับนี่นะ อูเจอพ่อเจริญพัฒนาครับ นี่นะครับลงขั้วเพิ่นครับ นี่แหละครับเพิ่นมีรถ พ่อเจริญพัฒนาเฮียตุ้ยเจลี่ครับรถเกี่ยวเขา รถตีดินครับรถตีธรรมดาครับ นี่ครับส่วนลงขั้วครับ อันนี้ อันนี้หัวหน้าทรงครับ <laughs> หัวหน้าทรงครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมสิพาให้มาเบิ้งทางหนาครับ มาเบิ้งทางหนา อูของเฮียตุ้ยครับกับเกลี่เพิ่นครับนี่ครับ เพิ่นมีบริการซ่อมรถมีลูกน้องซ่อมรถมีบริการรถเกี่ยวเขา พร้อมครับนี่แหละครับ มีหมดครับ อ่าเดี๋ยวผมสิพามาชมเพิ่นกำลังซ่อมรถอยู่ครับ มีแผนกซ่อมรถ มี พนักงานซ่อมรถพร้อมครับนี่แหละครับ นี่แหละครับ พนักงานเพิ่น นี่ครับเฮียตุ้ยครับเฮียสวัสดีครับผม นี่แหละครับเจ้าของเฮียตุ้ยแท้เลยครับ นี่แหละ ครับนี่แหละเจ้าของรถ ครับผม เพิ่นบอกว่าชัวร์เลยครับนี่แหละครับเจ้าของรถเพิ่น ครับเพิ่นก็มีสร้าง ซ่อมรถครับนี่แหละครับ เพิ่นก็ประจำอยู่ไอ้ อำเภอเชียงขวัญนี่แหละครับ รถเกี่ยวเขารถตีดินมีหมดครับ รับประกอบมีจำหน่าย ครับ เพิ่นก็มาตั้งอยู่นี่นะครับนี่นะครับ อยู่อำเภอเชียงขวัญเฮ้านี่นะครับ ผู้ใดสิมาติดต่อเพิ่นไปเกี่ยวเขามาซื้อรถมา ให้ประกอบรถก็ได้หมดครับนี่ครับ เพิ่นมีประกอบรถเกี่ยวเขารุ่นทอขวา รุ่นทอซ้าย รถตีดิน แบบตู้แอร์แบบตีธรรมดาครับ เอานี่นะครับมีมีหมดครับมาเด้อบาดนี้ครับ พี่น้องผู้ใดสิมาเกี่ยวเขามาซื้อรถ กลับมาครับตอนนี้กำลังเกี่ยวเขาต่อแก้เพิ่นมาเองครับมื้อนี้วันที่ยี่สิบสอง พฤศจิกายนครับ หกสิบสาม ครับตอนนี้เพิ่นกำลังเกี่ยวเขาอยู่ครับตอนนี้หน้าปีหกสิบสาม นะครับสุดท้ายผมขอจ่ายไปก่อน คลิปหน้าพบกันใหม่เด้อครับบาดนี้สวัสดีครับผม เอาครับนี่นะครับ อยู่ติดถนนลาดยางนี่นะครับมองอูเพิ่นอยู่ขำของเฮียตุยครับเจลี่ครับ พ่อเจริญพัฒนาครับ new สองพันยี่สิบครับ สวัสดีครับผม